พระพุทธเจ้าทรงมีชัยแก่พญามาร พระองค์ทรงประทับนั่งตั้งมั่นในพระทัยว่า เนื้อและเลือดในสรีระนี้ แม้จะเหือดแห้งไปหมดสิ้น จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เราจักไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ ขณะนั้นพญาวสวัตตีมารผู้มีสันดานบาปคอยติดตามพระมหาบุรุษทุกย่างก้าว แสวงหาโอกาสที่จะทำลายหนทางบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณของพระมหาบุรุษตลอดเวลา เมื่อได้ทราบว่า ทรงอธิษฐานจิตตั้งมั่น จะไม่ลุกจากรัตนบัลลังก์ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ปรารถนาจะพ้นจากวิสัยของตนเช่นนั้น จึงบังเกิดความแค้นใจเป็นอย่างยิ่ง และคิดว่า ถ้าเราไม่ไปขัดขวาง ทำอันตรายต่อการปฏิบัติในบัดนี้แล้ว สิทธัตถาราชกุมารก็จะพ้นไปจากวิสัยอำนาจของเราเป็นแน่ เมื่อเป็นเช่นนั้นจะทำให้เกิดความอัปยศอดสูแก่เรายิ่งนัก ด้วยดวงจิตอันเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา จนไม่อาจจะระงับไว้ได้ พญามารจึงได้ประกาศเรียกไพร่พลเสนาทั้งหลายให้มาประชุมพร้อมกัน แล้วประกาศบัญชาการให้ทราบทั่วกันว่า ท่านทั้งหลาย บรรดาบุรุษในโลกนี้ต่ำสุดตั้งแต่อเวจีมหานรก สูงสุดขึ้นไปถึงพระวัคพรหมตลอดจนโลกธาตุทั้งปวง จะหาบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง จัดว่าเป็นอุดมบุรุษ ผู้เลิศสูงสุดเช่นสิทธัตถานี้ไม่มีเลย ดังนั้นพวกเราทั้งหลาย ไม่สามารถจะสู้รบซึ่งซึ่งหน้าได้ จะต้องเข้าชิงชัยทางด้านซ้ายและขวา ท่านทั้งหลาย จงเตรียมอาวุธต่างๆตามความถนัดของตนของตน เข้าโจมตีพร้อมกันจงเนรมิตกายเป็นรูปต่างๆ พยายามทำให้สิทธัตถราชกุมารลุกจากรัตนบัลลังก์ให้จงได้ พวกเสนามารทั้งหลายน้อมรับคำบัญชา สั่งการแล้วก็จัดเตรียมอาวุธนานาชนิด และเนรมิตกายเป็นรูปต่างๆบางพวกก็เนรมิตกายเป็นยักษ์รูปร่างน่าเกลียดน่าสะพรึงกลัว บางพวกก็เนรมิตเป็นสัตว์ร้ายมีเสือนาคครุฑและเป็นอสรพิษขนาดต่างๆเข้ามาย่ำยี ฝ่ายพญาวสวัตตีมารประทับนั่งบัญชาการอยู่บนคอช้างคีรีเมข ซึ่งเป็นช้างพระที่นั่ง ตนเองได้เนรมิตกายให้มีมือซ้ายขวาข้างละหนึ่งพัน พร้อมอาวุธประจำครบมือ บัญชาการให้เสนามารทั้งหลายเข้าประชิดองค์พระสิทธัตถะ เมื่อเห็นหมู่เสนาไม่กล้าเข้าใกล้พระองค์ ก็เกิดโทสะจริตประกาศปลุกระดมว่า เจ้าชายสิทธัตถะ เป็นเพียงมนุษย์ที่เกิดในเปลือกตม จะยอมให้มาดูหมิ่นเหยียดหยามพวกเราได้อย่างไรพวกท่านจงกรีธาทัพเข้าไปจับเจ้าชายสิทธัตถะประหารเข็นฆ่า พาเอาอุระควักเอาดวงหทัยออกมาขยี้แล้วจับพระบาททั้งสองข้างขว้างออกไปยังฝั่งมหาสมุทรฟากโน้นให้จงได้ ส่วนเทวดาในหมื่นจักรวาล กำลังยืนกล่าวสดุดีพระมหาสัตว์อยู่ ท้าวสักกะเทวราช ยืนเป่าสังวิชยุทธได้ยินว่าสังนี้มีขนาดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบศอก เมื่อเป่าให้กินลมแล้วคราวเดียวจะมีเสียงอยู่ตลอดสี่เดือนไม่หมดเสียง พญามหากานาคยืนพรรณนาพระคุณเท่านั้นเกินกว่าร้อยบท ท้าวมหาพรหมยืนกั้นเศวตฉัตร เหล่าเทวดาที่มาเฝ้าพระโพธิสัตว์อยู่โดยรอบ เมื่อได้เห็นและได้ยินเสียงของพญามารพร้อมเสนากรีธาทัพอันยิ่งใหญ่มา เสียงอื้ออึงโกลาหลมืดมนทั่วทุกสารทิศ จะมองไปในทางใดก็มีแต่หมู่มาร ต่างพากันสะดุ้งกลัวไม่สามารถจะอยู่ประจันหน้าได้ แม้ท้าวสักกะเทวราชก็ลากสังวิชยุทธไปยืนอยู่ที่ขอบจักรวาลท้าวมหาพรหมจับยอดเศวตฉัตรเสด็จไปยังพรหมโลกทันที เหลือทิ้งไว้แต่พระโพธิสัตว์ ประทับอยู่โดดเดี่ยวเพียงพระองค์เดียว เมื่อพระโพธิสัตว์มองทั้งสามด้าน เห็นแต่ความว่างเปล่าเพราะเทวดาทั้งปวง พากันหนีไปหมด รอบทุกทิศ เห็นแต่หมู่มารโยธามาย่ำยี ประหนึ่งจะยังโพธิมณฑลให้แหลกเป็นผง จึงทรงดำริว่า ชนมีประมาณเท่านี้ กระทำความภาคเพียรใหญ่โตเพราะมุ่งหมายเอาแต่เราผู้เดียว พระองค์ผู้เดียวที่จะทำการยุทธนากับหมู่มาร จะมองหาวงศาคณาญาติและมิตรสหายแม้ผู้หนึ่งก็ไม่พบ แม้แต่เหล่าเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ก็พากันหลบหนีไปจนหมดสิ้น จะหาสิ่งอันพอจะเป็นที่พึ่งอันใดก็ไม่มี พระองค์จึงหวนระลึกถึงพระบารมีทั้งสามสิบทัศที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาเป็นเวลาช้านาน เป็นเสมือนบริวารชน ที่เราชุบเลี้ยงไว้ตลอดกาลนาน พอจะมาช่วยเป็นอาวุธและเป็นโล่กำบัง เข้ายุทธนาชิงชัยกับหมู่มารได้เพราะฉะนั้น เราควรทำบารมีเท่านั้นให้เป็นยอดของหมู่พล เอาศาตราคือบารมีนั่นแหละประหารกำจัดหมู่พลนี้เสีย ดังนี้แล้วจึงทรงนั่งรำพึงถึงบารมีทั้งสามสิบประการ พระบรมโพธิสัตว์ได้ระลึกถึงบารมีทั้งสามสิบทัศว่า ตัวเราได้เคยตัดศีรษะให้เป็นทานถ้าจะรวบรวมก็จะมากกว่าผลไม้ใหญ่มีผลมะพร้าวเป็นต้นในแผ่นดินนี้ พระองค์ได้เคยควักดวงพระเนตรให้เป็นทานในชาติต่างๆมีชาติที่เป็นพระยาศรีวิราชเป็นต้น ถ้าจะนับก็มากกว่าดวงดาวบนท้องฟ้า พระองค์เคยให้เนื้อเป็นทาน ถ้าจะนับก็มากกว่าพื้นแผ่นดินทั้งสิ้น พระองค์เคยให้โลหิตเป็นทาน ถ้าจะนับก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ขอเดชอำนาจแห่งทานบริจาคนี้ จงบันดาลให้หมู่พญามารไพรีจงปราชัยแก่ข้าพเจ้าในบัดนี้เถิด ลำดับนั้น บรรดาพระบารมีสามสิบทัศ ก็มาประชุมห้อมล้อมองค์พระโพธิสัตว์ ป้องกันภัยพิบัติจากไพรี พระองค์ทรงกระทำบารมีเหล่านี้เป็นอาวุธเข้าต่อยุทธนากำจัดดัสกรคือศัตรูร้ายให้พ่ายแพ้ มิได้มีพระทัยสะดุ้งหวาดหวั่น มิได้เสด็จลุกจากรัตนบัลลังก์ มีพระทัยมั่นสงบนิ่งโดดมิมีอะไรเกิดขึ้น ฝ่ายพญามารเห็นพระมหาบุรุษยังคงประทับด้วยอาการปกติเช่นนี้ ก็ยิ่งมีความโกรธเป็นกำลัง สั่งเสนามารเข้าโจมตีทันทีด้วยอาวุธต่างๆ อีกทั้งบันดาลให้เกิดหาฝนเจ็ดประการตกลงมาจากอากาศได้แก่ หาน้ำฝนธรรมดาหนึ่ง หาฝนถ่านเพลิงหนึ่ง หาฝนเท่ารึงในกุกุระนรกหนึ่ง หาฝนก้อนศิลาหนึ่ง หาฝนอาวุธชนิดต่างๆหนึ่ง หาฝนกรวดทรายติดเปลวไฟหนึ่ง หาฝนเปลือกตมน้ำร้อนหนึ่ง หาฝนเหล่านี้ตกลงมาแล้วนอกจากจะไม่สามารถทำอันตรายแก่พระโพธิสัตว์ แม้เพียงชายจีวรให้หวั่นไหวแล้วเมื่อตกลงมาใกล้พระวรกาย ยังกลับกลายเป็นพวงมาลาทิพย์บูชาเรียงรายแทบบาทแห่งพระโพธิสัตว์จนหมดสิ้น ไม่ว่าพญามารและเสนาจะปล่อยอาวุธชนิดใดออกมา ก็จะกลับกลายเป็นเครื่องสักการะไปทั้งสิ้น พญามารเมื่อไม่สามารถเอาชนะพระโพธิสัตว์ด้วยอาวุธต่างๆแล้ว จึงหาวิธีอื่นๆด้วยการกล่าวตู่ว่า รัตนบัลลังก์ที่พระโพธิสัตว์ประทับนั่งนั้น เกิดเฉพาะบุญบารมีของตน โดยกล่าวอ้างเอาหมู่เสนามารเป็นสักขีพยาน เหล่าเสนามารก็กล่าวสมอ้างตามนั้น ดังนั้นพญามารจึงกล่าวขับไล่พระโพธิสัตว์ว่า สิทธัตถะ ท่านจงลุกหนีจากรัตนบัลลังก์นี้เถิด ไฉนยังนั่งเฉยอยู่ได้เล่ารัตนบัลลังก์นี้เป็นของเราเกิดด้วยบุญกุศลของเรา ดูก่อนพญามาร ท่านว่ารัตนบัลลังก์นี้เกิดด้วยบุญของท่าน เราอยากรู้ว่ามีใครรู้ใครเห็นบ้างเล่า ก็หมู่เสนามารนี่แหละคือพยานของเรา ดูก่อนพญามาร เราจะเล่าเรื่องให้ท่านฟัง เมื่อแรกเรามาถึงณที่แห่งนี้ เราเอาหญ้าคาแปดกำมาเรียงรายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ทันใดนั้นก็พลันเกิดเป็นรัตนบัลลังก์ด้วยการอธิษฐานจิตของเรา ฉะนั้นบัลลังก์นี้จึงเป็นของเรา แล้วท่านจะให้เราลุกจากบัลลังก์นี้หาควรไม่ พญามารโกรธจัด จึงขว้างจักราวุธใส่พระมหาบุรุษ จักราวุธนั้นเมื่อพระมหาบุรุษรำพึงถึงบารมีสามสิบทัศอยู่นั้นแล ได้กลายเป็นเพดานดอกไม้ตั้งอยู่ณส่วนเบื้องบน ฝ่ายเสนามารก็พากันปล่อยหินใหญ่ให้กลิ้งลงมาด้วยคิดว่าพระสิทธัตถะจะลุกจากบัลลังก์แล้วหนีไปในบัดนี้ ก้อนหินใหญ่นั้นเมื่อพระมหาบุรุษรำพึงถึงบารมีสามสิบทัศก็กลายเป็นกลุ่มดอกไม้ตกลงบนพื้นดิน ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ตรัสว่า บัลลังก์ที่ถึงในวันนี้เป็นที่ตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้วย่อมถึงแก่เรา ดูก่อนมารในภาวะที่ท่านได้ให้ทานใครเป็นสักขีพยาน มารเหยียดมือไปตรงหน้าพลมารแล้วพูดว่า คนเหล่านี้มีประมาณเท่านี้แลเป็นสักขีพยาน ขณะนั้นเสียงร้องของเสนามารก็ดังขึ้นว่าเราเป็นสักขีพยานเราเป็นสักขีพยาน ได้เป็นเหมือนเสียงแผ่นดินทรุด ลำดับนั้น มารกล่าวกับพระมหาบุรุษว่าสิทธัตถะในภาวะที่ท่านให้ทานไว้แล้วใครเป็นสักขีพยาน พระมหาบุรุษตรัสว่าในภาวะที่เราให้ทาน ตนเป็นผู้มีจิตใจเป็นพยานก่อน แต่ในที่นี้เราไม่มีใครๆที่มีจิตใจเป็นสักขีพยานให้ได้ ทานที่เราให้ในอัตภาพอื่นๆจงยกไว้ก่อน เอาแค่ภาวะที่เราดำรงอยู่ในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร เราได้ให้สัตตาสดกมหาทานก่อน ปฐวีอันหนาใหญ่นี้แม้จะไม่มีจิตใจก็เป็นสักขีพยานได้ จึงทรงชี้พระหัตถ์เบื้องขวาลงที่พื้นปฐพีแล้วกล่าววาจาประกาศแก่พระธรณีว่า ดูก่อนวสุนธรานารี ตั้งแต่เราบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศมา ตราบเท่าถึงเป็นพระเวสสันดร ได้เสียสละบุตรธิดาและมเหสี ตลอดจนบริจาคมหาทานแก่สมณะพราหมณ์ทั่วไป ผู้ใดผู้หนึ่งจะมาช่วยเป็นสักขีพยานให้แก่เราในที่นี้หามีไม่ เหตุไฉนท่านจึงนิ่งเฉยอยู่มิยอมขึ้นมาเป็นสักขีพยานให้แก่เราในบัดนี้เล่า มหาปฐพีได้บรรลือลั่นเหมือนจะท่วมทับพลมารด้วยร้อยเสียงพันเสียงแสนเสียงว่า ในกาลนั้นเราเป็นสักขีพยานท่าน พระนางธรณีนามว่าวสุนธราได้ผุดขึ้นมาจากพื้นปฐพีกราบถวายบังคมตรงพระพักตร์แล้วกราบทูลอาสาว่า ข้าแต่มหาบุรุษ ข้าพระบาททราบเป็นอย่างดี ถึงพระบารมีที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมา น้ำทักษิโนทก ที่พระองค์ทรงหลั่งลงในปุเรชาตินั้น ทุกหยาดหยดตกลงยังชุ่มอยู่ในเกศาของข้าพระบาทนี้ มากจนเหลือที่จะหาประมาณมิได้ ข้าพระบาทจะบิดเกศาให้น้ำทักษิโนทกไหลตกลงมาในบัดนี้ พระนางธรณีก็บิดเกศาของตน ทำให้เกิดกระแสชนหลั่งไหลท่วมนองในสถานที่นั้น ปานประดุจมหาสมุทรท่วมท้นจนหมู่มารไม่อาจจะดำรงกายอยู่ได้ถูกน้ำพัดพาไปตามกระแสคลื่นจนหมดสิ้น แม้ช้างคาริเมฆก็ไม่อาจยืนอยู่ได้ก็ลอยน้ำไปจนถึงมหาสมุทรธงทวัชฉัตรชัยจามรทั้งหลายก็หักทำลายลง พญาวสวัตตีมารเห็นเหตุการณ์อัศจรรย์เช่นนั้น ก็คิดว่าพระบารมีสามสิบทัศของพระสิทธัตถะราชกุมารนี้มีอานุภาพยิ่งนัก แล้วกลับมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระโพธิสัตว์ทิ้งอาวุธต่างๆจนหมดสิ้น แล้วประนมหัตถ์ทั้งสองขึ้นอัญชลีนมัสการประกาศยอมรับความพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง จึงเปล่งคำสดุดีพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่บุรุษอาชาในข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ข้าแต่บุรุษผู้สูงสุดข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ ในโลกนี้กับทั้งเทวโลกไม่มีใครเทียบพระองค์ได้อีกแล้วพระองค์คือพระพุทธเจ้าพระองค์คือพระศาสดาพระองค์คือพระมุนีมีอำนาจเหนือมาร พระองค์คือผู้ฉลาดในกิเลสที่นอนเนื่องในสันดานพระองค์ทรงข้ามได้แล้วก็จะยังหมู่สัตว์นี้ข้ามตามได้ด้วย พญามารได้กล่าวยกย่องชมเชยพระมหาบุรุษด้วยจิตใจเลื่อมใสเป็นอเนกอนันต์ และด้วยผลบุญนี้ จะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลให้พญามารได้สำเร็จพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้า เมื่อพญามารกล่าวจบลงก็กลับสู่เทวสถานพิภพของตน ในเวลาสายันพระสุริยะยังไม่ทันอัสดง พระโพธิสัตว์ทรงชนะหมู่มารโดยเด็ดขาดแล้ว บรรดาเทพยดาทั้งหลายก็แซ่ซองสาธุการ กล่าวสรรเสริญคุณพระมหาบุรุษนานับประการ พร้อมใจกันถวายพระนามพระโพธิสัตว์ว่าพระอนันตชินราชด้วยอาศัยเหตุที่ว่าพระองค์เป็นมนุษย์แต่สามารถมีชัยชนะแก่พญามารผู้มีฤทธานุภาพมากเห็นปานนี้ได้ การมีชัยแก่หมู่มารในครั้งนี้ ทำให้พระองค์มีพระทัยตั้งมั่นเป็นสมาธิแน่วแน่ตั้งแต่บัดนี้ ในเวลาปฐมยาม ก็ได้บรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติในหนหลังได้ว่าในชาตินั้นชาตินั้นพระองค์ได้เกิดที่ไหนเป็นอะไรชื่ออะไรโคตรอย่างไรเป็นต้น ในเวลามัชฌิมยาม ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ รู้การจุติและการอุบัติของสัตว์ทั้งหลายว่าสัตว์นั้นทำกรรมอะไรตายแล้วจึงไปเกิดในที่นั้นที่นั้น ในเวลาปัจฉิมยาม ทรงบรรลุอาสวัคยญาณยังอาสวะให้สิ้นไป บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับอรุณรุ่งในวันใหม่